มาถึงเรื่องที่ผู้ปกครองเขากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับส่งลูกไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดสุรินทร์แห่งหนึ่งครับปรากฏว่าสภาพเนี่ยมันทรุดโทรมเหลือเกินวันก่อนฝนตกหนักฝ้าถล่มลงมาด้วยอยากให้เร่งแก้ไขครับต้องมีกะละมังมาทำอะไรฮะ
มารองน้ำ
มารอง น้ำรั่วครับ
รองน้ำสิไม่งั้นก็คงนองพื้นน่ะถ้าไม่รองอย่างเงี้ย
เนี่ย ครับ เอาเราไปฟังเสียงผู้ปกครองกันหน่อยครับ
เวลาฝนตกน้ำก็จะหยดมาที่ห้องค่ะแล้วก็ต้องใช้พวกกะละมังพวกถัง รองค่ะแล้วคือตัวนี้คือแบบว่ามันอันตรายต่อเด็กแล้วก็พวกฝ้าพวกอะไรมันก็จะผุพัง พวกหลังคา อาคารโรงเรียนก็มีถล่มมีแบบผุพังมาหล่นลงมาค่ะกลัวแบบว่าทับเด็กทับลูกหลานนะคะ
อยากจะวิงวอนขอให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาช่วยตรวจสอบดูแลแก้ไขปรับปรุง อาคารนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา ฝ้ามุ้งลวด อะไรต่างๆพวกนี้ครับหน้าต่างอะไรพวกนี้ฮะมุ้งลวดก็ไม่มีนะครับ เด็กๆก็ยังเจอยุงนะมียุง
ไม่ปลอดภัยนะครับเนี่ยเป็นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์ครับแล้วกันสาดเป็นยังไงเอากันสาดก็เริ่มผุพังเหมือนกันครับนะผู้ปกครองก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยถามว่ามีเด็กอยู่ที่นี่กี่คนได้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ30คนนะครับ
ไม่น้อยนะคะ 30 ชีวิตน้อยๆเนี่ย
ไม่น้อย เนี่ยอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้นะครับผู้ปกครองเล่าให้ฟังว่าเมื่อ2วันก่อนนะฝนตกนานเลยแล้วฝ้าเพดานด้านหน้าอาคารพังลงมาเกือบจะโดนคุณครูแล้วก็นักเรียนก็หวั่นว่าจะเกิดอันตรายกับเด็กนะครับถ้าปล่อยให้อาคารเรียนชำรุดทรุดโทรมมากกว่านี้ แนวทางการแก้ไขแล้วครับนายกอบต.แกใหญ่ที่ดูแลศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้บอกว่าอบต.ได้เข้ามาซ่อมแซมอาคารเรียนในเบื้องต้นแล้วนะครับส่วนเรื่องแบบอาคารใหม่อยู่ระหว่างการดำเนินการเร็วๆนี้เด็กๆจะได้ศูนย์เด็กเล็กใหม่ที่ปลอดภัยแน่นอนครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้น ดำเนินการของอบต.โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกับแบบนะครับ เราได้ดำเนินการแล้วนะครับ ได้ประมาณการออกมาแล้วว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะเรียนผู้ปกครองให้สบายใจนะครับว่า อีกไม่กี่วันนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ท่านจะได้ศูนย์ใหม่ นะครับน้องๆจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย
ขอบคุณท่านนายกนะครับก็หวังว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์
ค่ะ
ความสูญเสีย
โอ้
ต่อทรัพย์สินแล้วก็บางทีต่อถึงแก่ชีวิตได้เลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าฝากความหวังไว้ที่ท่านเลยค่ะเห็นแก่เด็กน้อยตาดำๆ30ชีวิตแล้วก็คุณครูด้วย
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ